สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผมครับ วันนี้ผมเดินทางผ่านมาที่ อำเภอเชียงของนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณ กาดสดเชียงของนะครับผม ครับมาเช้านี้ก็นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับเนาะตกตั้งแต่แต่คืนแล้วครับ มาเช้านี้ก็ ยังอ่อยน้อยๆอยู่นะครับเนาะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ด้านในนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าเปิ่นขายอย่างพ่องนะครับเนาะครับ ครับเดี๋ยวจะมาดูโซนนี้นะครับเนาะว่ามีของอะไรอย่างพ่องนะครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เห็ดนะครับ นะครับ มีเห็ดนะครับผม มีเห็ดมีผักนะครับ นะครับ แม่ขอทายหน่อยนะครับ ครับผม ครับครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ในกาดนะครับ เป็นผักกาด นะครับ บรอกโคลีนะครับ เป็นเห็ด อันนี้เห็ดอย่างครับแม่
เห็ดหอมสดเจ้า
อ๋อเห็ดหอมสดนะครับนะครับ หอมสดครับ เอาเลยครับผมตามสบายเลยครับ ห่อส้มนะครับ ห่อส้มแกงใส่ปลา อันอันนี้อย่างนะครับแม่ขอทายครับนะครับ อันนี้อย่างนะครับ
อันนี้สาหร่าย
สาลายอย่างนะครับ
เป็นพันธุ์คนเหนือเพิ่นจะว่าไก่ยี้แล้วเนาะ
ไก่อย่างครับ
ไก่ไก่ไก่น้ำของสาหร่ายน้ำโขงน่ะ
ไก่ อ๋อเตาก็ครับไม่ใช่กะ
บ่บ่เต้ากับปอเต้าอันนี้มันเป็นไก่
ไม่ใช่เตาเนาะ ไก่นะครับเนาะอ๋อนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้า ไก่น้ำโขงยี้แล้วพร้อมกินเจ้า
เป็นไก่อันอันนี้เปิ่น
สาหร่ายน้ำโขงสาหร่ายน้ำจืด
เปิ่นทอดมาแล้วหรือว่าไงครับ
ยี้แล้วเรียบร้อยยี้แล้วก็มีหอมข้าวใส่เนี่ยอย่างหมดแล้ว
มี อ๋อ
คั่ว
ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับแม่
เจียวหอมเนี่ยอย่างใส่เรียบร้อยพร้อมกินเจ้า
อ๋อครับครับ ครับผมอ๋อนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับแม่ ครับโซนป่าอยู่ตรงไหนนะครับแม่
ต้นป่าอยู่ปุ้นเจ้าแกงเวิร์กๆก็ได้
อ๋ออยู่หลังพุ่นนะครับเนาะครับ อันนี้ก็เป็นของกินซุกนะครับนะครับ เป็นของกินซุกนะครับผม โอ้มีแมงดาด้วยนะครับนะครับ อันนี้ก็ซ่อหายากแล้วนะครับนะครับ แมงดา นะครับ ครับขอไปดูโซนด้านในพุ่นนะครับ นะครับ แล้วก็เป็นโซนพักเหมือนกันนะครับ เป็นโซนพักนะฮะแอลพอกันนะครับแม่ <laughs> ครับ นี่เป็นโซนชิ้นหมูนะครับ ครับนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับด้านในนะครับ เป็นชิ้นหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นของทะเลนะครับผม ทะเลเป็นกุ้ง นะครับ ปลานิลนะครับ นะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับเนาะ ครับ ตี กาด เชียงของนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอ้นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ปรากฏคางน้ำโขงนะครับ
ครับ
นะครับขออนุญาตถ่ายกันนะไอเนอร์นะครับ โอ้ตัวใหญ่ขนาดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตัวน้อย
อันนี้ตัวน้อยอยู่นะครับ
กูเตียวผมเอามาตัวสิบเอ็ด สิบห้า
เอาครับ
นี่ยังเป็นอยู่นี่แต่มูนี่นี่บลอดแล้วเนี่ย
ครับ
นี่งับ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 มาเนาะ
อืมนะครับสดๆอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
กะสดผมเอามามันเจ้านี่เนี่ย
<laughs> ไปได้ดังใดมาครับไอ้นี่ไป
น้ำของกว่าจะอันได้ล้อไม่หัก
เออนะครับ
นัดเขาอันสามโมงไปได้ปุ่นหกโมงปุ่น
ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
กว่าเขาจะมาหาเขานะ
เพื่อ ครับเพื่อได้ผ่านมาตั้งอำเภอเชียงของนะครับเนาะมาเซาะซื้อได้นะครับ ปากกดครั้งนะครับสดๆครับ
เวลาถ้ามีมันก็จึงมีนะเวลาบ่มีมันจึงบ่มีนะพี่
สดๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ ครับก็ภาพบรรยากาศของที่ กาดเชียงของนะครับเนาะครับก็บ่ค่อยพอมีคนตะไดนะครับเนาะเนื่องจาก ฝนมันตกตัวนะครับเนาะแล้วก็น่าจะเป็นเศรษฐกิจอย่างตัวนะครับเนาะครับ ก็ฝากผู้ชมตัวนะครับเนาะหากชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันตัวนะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อข้างหน้าจะไปที่ไหนเนี่ยเอ่อฝากรับชมฝากติดตามกันนะครับเนาะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม